มาดูกันพลังม้าหรือพลังโม สเต็ปลูกห้าสามน้ำมัน อี แปดห้า สูตรของทางร้านเดี๋ยวมามาอธิบายเจาะลึกให้ดูกันอ่ะวันนี้ก็พิเศษหน่อยสำหรับชาว TikTok นะครับอ่ะ เป็นลูกเดิมนะครับลูกเดิมมีสองทรงนะครับสองเบอร์อ่ะผมจะเรียกว่าอ่ะเขียนเลขไว้แล้วกันนะครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองลูกเดิมครับเชื่อมพอกหัวนะครับแล้วก็มาหลบวาล์วไล่เบาอ่ะแบบนี้เลยครับแบบเนี้ยที่ผมอ่าที่ผมใช้น้ำมัน อี แปดห้า อยู่ครับ อ่ะ ก็ใช้หัวลูกสูบประมาณนี้ครับหลบวาล์วก็ไม่ลึกครับหลบวาล์วประมาณสี่มิลครับหลบวาล์วประมาณสี่มิลความลึกแนวทะแยงอ่ะอ่ะลูกสูบก็มีสองทรงให้เลือกครับอ่ะวันนี้ก็มารีวิวขายของด้วยครับอ่ะเป็นทรงฟอสอ่ะทรงฟอสแบบนี้ แล้วก็เป็นทรงเชียร์นะครับอ่ะ อ่ะสองแบบนี้ก็คือแรงพอๆกันครับอ่ะแบบนี้อ่ะแบบนี้ลื่นครับลื่นเบากว่าครับอ่ะแบบนี้ก็อ่ะไม่ลื่นเท่าไหร่แต่ว่าเน้นทนนะครับเน้นทนอ่ะเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกัน อ่ะทำไมผมถึงต้องชั่งน้ำหนักให้ดูอ่ะเพราะสังเกตดีๆครับ ผมไล่เบามานะครับอ่าผมไล่มาเบามาทั้งสองลูกเลยครับไล่มาแบบเต็มระบบนะครับอ่ะ แล้วมันมาชั่งน้ำหนักดูกันครับเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดกรัมนะครับ เบอร์สอง เบอร์สอง อยู่ที่แปดสิบสามกรัมนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับอ่ะแต่ให้ดูลูกก่อนที่จะพอกหัวนะครับเบอร์หนึ่งอ่ะลูกเบอร์หนึ่งก่อนที่จะพอกหัวจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับอ่ะ อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูลูกลูกเบอร์หนึ่งที่ยังไม่พอกหัวเดิมๆเลยครับเดิมๆอยู่ที่เจ็ดสิบเก้ากรัมนะครับ แล้วก็ อ่าลูกเดิมเบอร์สองที่ยังไม่พอกหัวนะครับอ่ะ ก็มาชั่งดูกันนี่ยังไม่หลบวาล์วนะ อยู่ที่แปดสิบสี่กรัมนะครับใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงอ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องชั่งพร้อมอ่า กิ๊บแหวนสลักนะครับชั่งให้ให้ครบเลยครับทำไมถึงไล่เบานะครับก็คือว่าอ่า ก็คือว่าลูกสูบเนี่ยมันหนักครับเพราะเราเราเราไล่น้ำมัน อี แปดห้า นะครับอันนี้อ่าสูตรในรถกล่องเดิมครับกล่องเดิมใช้ใช้หัวลูกประมาณนี้ครับใช้เยอะเลยอ่าก็คือว่าเราพอกหัวมาใช่ไหม อ่ามันก็นูนครับนูนแล้วน้ำหนักมันจะเยอะกว่าลูกเดิม standard ยกตัวอย่างเนี่ยรถผมหนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูกห้าสาม เราอ้างอิงจากลูก standard เลยอันนี้ผมสมมุติว่าเป็นเบอร์ standard แล้วกันนะมันเป็นไซส์ร้อยครับ อ่า เนี่ยครับ น้ำหนักอยู่ที่หกสิบเจ็ดกรัมแล้ว ถ้าเราจะไล่ ให้น้ำหนักไอ้พวกลูกหัวนูนเนี่ยให้มันได้หกสิบเจ็ดกรัมเหมือนลูกเดิมติดรถนะ ก็คือมันเป็นไปได้ยากครับอ่ะ และทำไมต้องไล่เบาอีกกก็คือว่าอ่าศูนย์ถ่วงของข้อเหวี่ยงครับก็คือว่าเขาออกแบบมาประมาณ ประมาณหมื่นรอบเนี่ยหมื่นต้นๆนั่นแหละครับอ่ะก็คือถ้าว่าลูกมันหนักกว่า standard อ่ะรถรอบเครื่องเนี่ยรอบสูงๆประมาณ เก้าพัน รอบไปถึงหมื่นมันจะอ่ามันจะแบบเหี่ยวๆหน่อยครับก็คือ balance ข้อเหวี่ยงมันจะมันจะหนีศูนย์ไปเยอะแล้วนะครับก็เลย balance ให้มันใกล้เคียงที่สุดก็คือกล่องเดิมอ่ะหนักหนักกว่าลูกเดิมนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เบาที่สุดจะดีกว่าครับเราไม่ต้องไปถ่วงข้อเหวี่ยงเพราะว่ากติกาเหมือนเหมือนอย่างเช่นห้าสิบสามชิง หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมมันก็กล่องเดิมวาล์วเดิมล่างเดิมอ่ะทำได้แค่หวีคลัตช์เป็นเดียวแล้วก็ อ่าท่อนบนก็คือว่า ต้องแบบเต็มเต็มระบบเลยครับแล้วแต่ใครจะหมกเม็ดแค่ไหนครับอ่ะ เนี่ยครับลูกสูบผมก็การันตีเลยครับว่าหลบวาล์วแบบแม่นๆเลยครับและอีกอย่างลูกสูบเนี่ย ผมปัดหัวแบบว่าไม่ต้องจิกเบ้าฝาเลยครับแต่ว่าใครจะไปจิกเพื่อความสบายใจก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยครับลงในเบ้าแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ ลงในเบ้าแบบนี้เลยอ่าทั้งสองลูกเลยครับอ่ะเลือกได้ครับเลือกสั่งสั่งได้สั่งทำได้อันเนี้ย อันนี้ละไอเนี่ยสนใจก็จะซื้อขาดหรือว่าจะส่งมาทำก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวหลังปิดคลิปนะครับอ่ะ ประมาณนี้แหละแล้วเรื่องหลบวาล์วเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างแม่นมากครับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยเนี่ยเรา เราเราเราเนี่ย เราเนี่ยเราผลักใบวาล์วมาให้มันสุดนะครับทั้งสองตัวเลย แล้วก็เกร็งมือเกร็งมือไว้ครับอ่า ถ้าว่า overlap มันชิดๆแบบนี้ก็คือว่าเราหลบวาล์วพ้นแน่นอนเพราะว่าอ่า การหลบวาล์วเนี่ยเราใช้แค่ overlap ที่ว่าสูงสุดนะครับอ่าใช้ overlap ที่สูงสุดอ่าก็คือแค่นี้แหละก็พ้นเลยครับ มันไม่มีอะไรเยอะนะครับอ่ะ ส่วนเรื่อง ยังไง ส่วนเรื่องทำไมไม่ใช้ลูกแต่งครับเนี่ยลูกแต่งผมก็ใช้ของ iSpeed ครับห้าสามแบบนี้ผมก็ใช้อยู่ครับแต่ว่าบางคนอยากแหวกแนวนิดหน่อยครับอยากแหวกแนวนิดหน่อยก็อ่าตัวนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ว่ายังไงอ่าลูกมันมันแพงไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าว่าเอามาจ้างผมเชื่อมหัวเนี่ยมันก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับบางคนแบบนี้ก็ไม่ชอบครับ อ่าก็แล้วแต่ครับอันเนี้ยหัวแบบนี้ผมจะไล่พวกห้าสามกล่องเปิดนะครับน้ำมันเดิมน้ำมัน อี แปดห้าได้หมดนะครับมันอยู่ที่ว่าแคมเราเนี่ยคายหมดไหมครับ เดี๋ยวกรรมวิธีในการแบบ แบบพอกหัวหรือว่า ปาดหัวหลบวาล์วเนี่ยเดี๋ยวผม อ่าลงย่อๆไว้ก็แล้วกันนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งครับแนวทางแถมให้นิดหน่อยครับแถมให้นิดหน่อย อ่าถ้าเป็นห้าสามเชียงเนี่ยผมจะใช้ port เดิมเลยครับ port เดิมและล้วงดูบ่านิดหน่อยครับแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่แล้วเน้นเน้นเน้นไปเกา port ไอเสียนะครับอ่ะขอ port ขอ port ไอเสียแบบประมาณหนึ่งมิลเนี่ยไม่เยอะอ่ะแค่นี้ก็วิ่งได้ครับอ่ะอันนี้มันขึ้นอยู่แค่อ่าอยู่อยู่ที่แคมนะครับ อ่าลูกนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ ถ้าส่งมาทำก็คิดแค่ลูกละห้าร้อยบาทนะครับถ้าส่งมาทำแต่ต้องเป็นลูกเดิมนะครับลูกเดิมที่ไม่ไม่มีการปาดหัวนะครับทำได้ทุกรุ่นนะครับจะสั่งขนาดไหนก็ได้หมดนะครับถ้าส่งมาทำก็คิดห้าร้อยบาทแต่ถ้าซื้อขาดก็แปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยห้าสิบจะไม่ได้แบบแบบนี้ครับอ่ะถ้าว่าอยากไล่เบาเนี่ยให้สั่งให้ผมไล่เบาเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับอ่ะผมผมขอแค่สองร้อยบาทครับราคานี้ไม่รวมส่งนะครับค่าค่าจะส่งก็หนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะกี่ชิ้นเนี่ยถ้าสั่งส่งครั้งเดียวเนี่ยก็คือคิดหนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะครับ คนไหนสนใจก็ อ่า ทักเฟซมาได้ครับเฟซใหม่แคมซิ่งครับรูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ครับมันจะเด้งไปหน้าเฟซนะครับอ่าบางคนบอกแบบว่าไม่ชอบ TikTok อะไรเนี่ยเออมันตอบยากหน่อยมันส่งภาพไม่ได้อะไรเนี่ยอ่า แล้วอย่างทักมาเป็นระบบโอนเงินครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับอ่ะอย่าไปหลงเชื่อว่ามีเก็บเงินปลายทางครับอ่ะมันมีเฟซที่ว่าผมขายอยู่เก็บเงินปลายทางอ่ะไอ้นั่นน่ะผมจะไว้ขายแค่เฉพาะแคมนะครับบางคนเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องครับบอกว่าให้ทักมาเฟซหนึ่งเฟซหนึ่งนี่ก็ไม่ยอมครับ หาว่าดราม่าแบบช่างงี่เง่าอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ครับ เขาก็ใจแหละนะว่าน้องๆก็ไม่ค่อยอ่านกันนะครับก็ เรียนมาน้อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราศึกษากันได้ของของแบบนี้รถ modify มันต้องศึกษานะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนก่อนซื้อก่อนขายนะครับ โอเคครับรู้เรื่องครับเกริ่นไว้นิดหน่อยครับเดี๋ยว สงสัยอะไรคอมเมนต์มาครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ พลังโมบวกพลังมากลายเป็นพลังห้าสามหัวโนครับหัวนูน ลูกนี้เชื่อมพอกนะครับสนใจสั่งทำได้กับเชื่อมพอกอ่าข้อดีของการเชื่อมพอกหัวก็คือลูกอ่ากระโปรงจะไม่ติดครับอาจจะได้แหวนแท้นะครับอ่าลูกก็มีสองทรงนะครับทรงฟอสกับทรงลูกเชียร์นะครับอ่า แต่ของเราลูกจะเบานะครับถ้าใช้ลูกแต่งมันจะหนักนะครับเพราะว่าท้องตรงนี้มันหนาอ่ะเนี่ยครับ ถ้าเป็นลูกเดิมแล้วเอาไปพอกหัวแบบนี้อ่ะอันเนี้ยผมบอกให้เลยให้เลยนะหาทำยากเนี่ยหาทำที่เชื่อมหัวลูกสูบเนี่ยยากเนี่ยผมก็เลยลงคลิปว่าอ่าคนไหนสนใจก็ ส่งมาพอกได้นะครับลูกละ อ่าแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าส่งครับไม่แพงครับเอาไปใส่เนี่ยในเบ้าเดิมได้เลยเนี่ยแบบนี้เลยสมมติเนี่ยเบ้าเดิมครับอ่าไม่ต้องจิกฝาเลยครับ เนี่ยครับ อืมเรียบสนิทเลยครับไม่ต้องจิกฝาเลยนะครับอ่าหรือการจะไปจิกเพื่อความสบายใจก็ได้ครับอ่านี่ผมทำให้สำหรับน้องๆที่ว่าเอออยากได้ห้าสามแบบไล่ไปไล่ อี แปดห้าแรงๆกว่านี้แหละเออถ้าเอาไปไล่ อี แปดห้า นี่คือสุดยอดเลยผมบอกเลยลูกไม่แตกลูกไม่ติดแน่นอนครับการันตีครับ มาจากไหนไม่จบนะครับมาสั่งลูกที่เราได้ครับจบเลยครับจบแน่นอนครับเนี่ยอืมเดี๋ยวผมก็ทำการหลบวาล์วเนี่ยเดี๋ยวมาให้ชมอีกทีหนึ่ง รู้เรื่องนะจุ๊บจวด